พวกเราก็รู้ถ้าพวกเราเคยไปครั้งนู้นกับครั้งนี้ยังต่างกันเยอะนะการพูดจาที่ดูหมิ่นเหยียดหยามลดมาเยอะนะเพราะมันไม่ถูกต้องเวลาเราพูดเราบอกว่าเฮ้ยคุณจะไปบอกว่าเสื้อแดงเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาเป็นคนโง่เราบอกไม่ใช่เลย ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราคุยและเราต้องเอาความจริงใจเข้าหาเขาด้วยเขาคือพี่น้องเรา โจทย์มันคือเป็นพี่น้องกันแต่ในระบบต่างๆการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการขับเคลื่อนผู้นำบางคนก็วุฒิภาวะบางอย่างเนี่ยด้วยความโกรธด้วยความอะไรแล้วมีเรื่องอะไรขึ้นมาถามว่าเขาทำถูกไหมไม่ถูก แต่ถ้าจับทุกประเด็นเนี่ยคนขึ้นเวทีแม่งเป็นร้อยคนแล้วมันก็มีประเด็นนั้นมีแน่นอน เรายังไม่ได้พูดถึงอีกฝ่ายนะว่าพูดอะไรมั่งหยาบแค่ไหนแล้วก็หมิ่นอะไรยังไงเราก็ไม่ได้พูดเพราะว่า ทุกคนไปศึกษาดูมันก็จะรู้แต่เราจะเอาอะไรที่มันดีเลิศเนี่ยในโลกนี้เนี่ยมันมีขนาดนั้นไหม เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมา balance ให้ได้ว่าเวลาเราจะเชื่อมั่นถ้าเราจะเป็นฝ่ายติทั้งหมดเนี่ยเวลาเราไปทำเวทีหรือว่าเราไปทำอะไรเราจะรู้ว่าเฮ้ยเออว่าแม่งยากจริงๆว่าจะทำให้มันดีเลิศประเสริฐศรีนั่นคือความเป็นจริงของสังคม ถ้าเรามองถ้ามองโลกของความเป็นจริงนะฮะบางคนก็แอปนะฮะว่าโอ้แม่งดีไปหมดเลยบางคนก็แอปดีแอปอะไรบางคนก็บอกเอ้ยฉันวางตัวเป็นกลางฉันไม่สนใจไอ้คนที่แอปมันก็รู้อยู่แก่ใจแต่บางคนก็สร้างจริตให้ตัวเองว่าเฮ้ยกูดี จริงๆแล้วลึกๆให้ไปคิดที่ตัวเองว่าคิดอะไร นะฮะอย่าให้ความโลภความหลงอะไรต่างๆมันครอบคลุมตัวเอง เดี๋ยวพี่มีอะไรไหม เดี๋ยวให้พี่เขาก่อนลูก
นี่
พี่เขายกมือก่อนนะ
ไม่เห็นหน้าเดี๋ยวอาจารย์มันชะโงก
ข้างล่างก็ได้
โอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ น้องน้องเขาอยากได้ยินนะ เขาเป็นแม่แม่เขาเนี่ยเขาอยากได้ยิน
ขอบคุณค่ะ เอ่อ ก็ไม่ได้เข้าห้องเรียนมานานนะคะมีความรู้สึกว่านั่งอยู่ในห้องนี้เหมือนรู้สึกว่าอาจารย์กำลังสอนอะไรเราอยู่นะคะซึ่งในวัฒนธรรมคนไทยแล้วเนี่ยเวลาอาจารย์เขาสอนอะไรต้องเชื่อเขาก็เลยพูดแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแปลว่าต้องเชื่อ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะอาจารย์มันไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ เอ่อเรื่องลึกๆที่ว่ารัฐธรรมนูญมายังไงใครเกิดอะไรเดี๋ยวถ่ายรูปไปเดี๋ยวน้องเจอ ทีนี้นะคะ ไอ้เรื่องลึกแบบนั้นน่ะนะคะเราเราในฐานะที่เป็นประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยมันคงแก้ไม่ได้ หรืออะไรก็ตามเราปล่อยตอนนี้กระแสมันไหลไปอย่างเงี้ยที่เป็นห่วงอ่ะก็คือว่าวันสองวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ก็เห็นมีคนตาย แล้ววันนี้ยิ่งข่าวออกมาเนี่ยผบ.ทบ.บอกว่าถ้ามีคนตายรัฐบาลรับผิดชอบ
ครับ
ถูกไหมคะ
ก็ได้ยินข่าวมา
อืมออกทีวีขนาดนี้ตอนนี้ติดใจอยู่คือถ้าเด็กสจลไปตายใครรับผิดชอบ ตอนนี้โกรธ
ครับ
นะคะ
ดี
ก็เลยคิดว่า อาจารย์รับผิดชอบไหมคะอาจารย์จัดสัมมนาแล้วก็มีเด็กไป
ไม่ผมผมผมรับผิดชอบอยู่แล้ว
โอเคเราจะได้
ความหมายถึงว่ารับผิดชอบเรารับผิดชอบในสถานะที่เราทำเราไม่ได้ปลุกระดมพี่
ไม่ใช่ ค่ะ
ถ้าพี่มองว่าเฮ้ยผมปลุกระดมให้เด็กไปแล้วเราต้องรับผิดชอบความตายของเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมองว่าเวทีนี้เป็นเวทีให้ความรู้แล้วเป็นเวทีที่มุมหนึ่งถ้าอาจจะเป็นเวทีที่เราบอกว่าเออเหตุการณ์มันเป็นยังไงไม่ผมยังไม่ได้บอกนะครับเฮ้ย
ค่ะ ได
วัน้ที่สิบสามคุณต้องไป
ใช
หรืออะไรต้องไปฉะนั้นพี่
่ แต่เด็กๆเนี่ย
เราต้องมองมิติ
เข้าใจตอนนี้นะคะมันก็จะเป็นแฟชั่นว่าไปถ่ายรูปกับราชดำเนินเนี่ยโอ้โหเท่มากเลย
ครับ ก็ก็เป็นความคิดของเขาพี่เด็กมีเขาโตมาระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ ถึงเราต้อง ถึงใช่ เขาก็คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดีโตระดับหนึ่งคิดได้
ครับ ให้เขาโทรหาคุณพ่อคุณแม่ให้ก็ต้องเขาต้องหัดคิดแล้วก็ต้องโตขึ้นมา
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องคิดนะคะลูก
ครับ
ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยกว่าจะได้เงินเหรอ
มันเป็นชีพ
ไม่ได้อยากได้เงิน
ผมว่าเขาไม่อยากได้เงินอยู่แล้ว
แค่นั้นเอง ใช่คุณแม่ค่ะคุณแม่รออยู่บ้านใช่ไหมคะ
แม่เขาเป็นห่วงได้
ใช่
เขาอยากได้ชีวิตลูกเขา
ให้คิดถึงพ่อแม่ไว้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ถามว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าน้ำสองสายมันจะไหลมาชนกันเนี่ย มันต้องมีบาดเจ็บแน่เลย ทำไมไม่ขอถามเพราะดิฉันไม่เคยเข้าไปถึงราชดำเนิน ทำไมกปปสไม่ถอย ถอยระดับหนึ่งเป็นต้นว่าในเมื่อโอเคประชาชนที่อยู่ตรงนี้บอกว่าอย่างนี้ปฏิรูปคนทั้งประเทศตื่นตัวหมดแล้วว่าปฏิรูป แต่ทำไม เรากลับมาเลือกตั้งและตามที่เลือกว่าเออมีรัฐบาลใหม่ใช้เวลาสักปีหรือสองปีแล้วหยุดไป อย่างนั้นเสียเลือดเสียเนื้อน้อยกว่าไหมคะ หรืออาจารย์อยากจะลองดูว่ากี่ศพดี ที่ฉันเป็นห่วงตรงเนี้ย
นะครับก็ขอบขอบพระคุณนะฮะที่ที่พูดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นมุมมองนะฮะก็คือเราเนี่ยหลายๆคนก็จะมาคิดเป็นประเด็นมุมมองความต่างต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่อย่างที่มองว่าณตอนนี้เนี่ยเวลาเรามีการขับเคลื่อนสิ่งใดๆแล้วนะครับอย่างเช่นที่พวกเรานะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนเราก็จะต้องดูว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรนะฮะพี่เขาพูดถูกอย่างมากคือพ่อแม่เราต้องระวังนะเราจะต้องเพราะไม่มีใครอยากได้เงินนะฮะอยากได้เงินให้เงินสิบล้านยี่สิบล้านมาซื้อชีวิตเราเอาไหมไม่มีใครเอาผมเชื่อว่าในนี้ไม่มีใครเอานะฮะแต่ถ้ามันถึงตอนนั้นพวกเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนั่นก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็เลยต้องเวลามี เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ต้องฝากให้ดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดนะครับอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยทำแบบนี้แล้ว